รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาอันสุดแสนพิเศษในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านออกเดินทางกันอีกครั้งยังจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตที่รับรองว่าพิเศษแท้แน่นอนกับกิจกรรมธรรมสัญจรที่ทางบริษัท cpall จำกัดมหาชนจัดขึ้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมารายการพุทธปัญญาภิรมย์ของเราได้จัดกิจกรรมธรรมสัญจรขึ้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตเพื่อไปทัศนศึกษาและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆ โดยลำดับแรกเรามากันยังจังหวัดพังงามาเยือนเสม็ดนางชีที่ตั้งอยู่บนยอดเนินเขาสามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามของธรรมชาติกว้างไกลสุดสายตาเห็นวิวอ่าวพังงาที่ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนน้อยใหญ่เหมาะแก่การถ่ายรูปจริงๆเลยค่ะ สถานที่นี้มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าในอดีตหมู่บ้านแห่งนี้มีพระภิกษุชราหนึ่งรูปอยู่ที่เขาพระอาจเฒ่ามีพระภิกษุหนุ่มหนึ่งรูปอยู่ที่เขาพระอาจหนุ่มและแม่ชีอาศัยอยู่บริเวณใกล้จุดชมวิวต่างเดินไปมาหาสู่กันซึ่งต้องเดินผ่านลำคลองเมื่อแม่ชีเดินผ่านจะต้องเหม็ดผาขึ้นหรือพับผ้าให้ขึ้นพ้นจากน้ำเพราะไม่อย่างนั้นชายผ้าจะเปียกจึงเป็นที่มาของคำว่าเสม็ดนางชีนั่นเองค่ะ หลังจากชมวิวทิวทัศน์กันจนจุใจแล้ว เราก็ออกเดินทางไปยังวัดถ้ำสุวรรณคูหากันต่อค่ะ วัดถ้ำสุวรรณคูหา หรือวัดสุวรรณคูหา เป็นวัดโบราณที่สำคัญของจังหวัดพังงา เป็นวัดที่มีความน่าสนใจ และเป็นโบราณสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดพังงา บริเวณที่ตั้งของวัดเป็นภูเขาซึ่งมีถ้ำขนาดใหญ่และขนาดเล็กจำนวนมาก โดยถ้ำใหญ่นั้นอยู่ตอนล่างสุด มีพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่หลายองค์ องค์สำคัญที่สุดคือพระพุทธไสยาสน์ที่มีความยาว 7 วา 2 ศอก มีความสวยงามสมบูรณ์แบบ ลึกเข้าไปจากถ้ำใหญ่จะเป็นถ้ำแจ้ง ถ้ำมืด และถ้ำแก้ว ซึ่งจะได้พบความงดงามของหินงอกหินย้อย แถมยังมีพระปรมาภิไธยย่อของพระเจ้าแผ่นดินและพระราชวงศ์หลายพระองค์อยู่ภายในถ้ำด้วย เมื่อมาถึงคณะของเราก็ได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติสมาธิภาวนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ขอทุกคนทุกท่านร่วมอนุโมทนา เพื่อรับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ บ่มอินทรีย์ให้แก่กล้าเลยค่ะ สังหารนิวรณ์ห้าให้เหือดหาย พระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย
และจากนี้ไปเรามาสดับพระธรรมเทศนาจากพระปรัตนารักษ์พุทธรักขิโต รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำสุวรรณคูหากันสักนิดค่ะ
เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน พุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพในนาม ตัวแทนของคณะสงฆ์วัดสวนคูหา ก็มีความรู้สึกยินดี ที่ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านได้เดินทาง มายังวัดสวนคูหา อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาในวันนี้ อาตมาภาพ บวช ตอนอายุ 16 ปี หลังจากที่จบม.3 วัดที่บวชก็ไม่ได้ไกลจากที่นี่นัก อยู่ในตำบลเดียวกัน พอหลังจากบวชแล้วก็ได้ขึ้นไปศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ที่วัดต้นไทรอ่อนนุช 29 ไปอยู่ที่นั่นประมาณ 10 กว่าปี 10 กว่าปี ปี 57 หลวงพ่อเจ้าวาดรูปก่อน พระเดชพระคุณอาจารย์พระครูรัตนเขตาภิรักษ์ท่านป่วยแล้วก็ไม่สบาย ก็เลยบอกว่าให้อาตมาภาพช่วยกลับมาช่วยงาน หลังจากนั้นก็ได้กลับมาช่วยงานตั้งแต่ปี 57 จนถึงปัจจุบัน ก็เลยอยู่ที่นี่มาตลอด เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาพระเดชพระคุณอาจารย์ท่านก็ได้มรณภาพลง คณะสงฆ์ก็เลยบอกว่าให้อาตมาภาพเป็นผู้รักษาการแทนที่นี่ก่อน ก็เลยรับตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าวาดมา ก็จะรองานพระราชทานเพลิงก็คิดว่าในปีหน้า ในช่วงที่ เหมาะสมในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศด้วย ถือว่าคณะของญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้เดินทางมาถึงในวันนี้ถือว่าเป็นคณะหนึ่งที่มีบุญมาก ก่อนหน้านี้นี่ทุกคณะหรือใครที่มานี่จะต้องเปียกฝน เขาบอกว่าถ้าหากว่าฝนตกแล้วผู้มีบุญมานี่ ฝนจะหยุด ช่วงนี้คุณโยมมาเจอฝนบ้างไหม
ไม่เจอเจ้าค่ะ
ไม่เนาะ ดีแล้วแหละ <laughs> การเดินทางหรือว่าการทำบุญต่างๆก็จะได้ไม่มีอุปสรรค สะดวกสบายทุกอย่าง มาภาพฟังคุณโยมตั้งแต่สวดมนต์ไหว้พระ อะไรหลายๆอย่างทำให้มีความรู้สึกมั่นใจว่าถ้าหากญาติโยมพุทธบริษัททั้งสี่มีความมั่นคงในพุทธศาสนา เช่นเดียวกับญาติโยมทั้งหลายในที่นี้ มาภาพว่าพุทธศาสนาเรายังไปได้ไกล ถ้าหากว่าเป็นทางเมืองหลวงหรือว่าเป็นทางจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัว ญาติโยมยังมีความมั่นคงมีการอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนา อย่างมากแต่พอมาในต่างจังหวัด นี่เอาง่ายๆว่าเอาแค่จังหวัดอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ในแต่ละวัดนี่ พระมี5รูป3รูป มีน้อยมาก
วัดนี้กี่รูปเจ้าคะ
วัดนี้ตอนนี้5รูป ก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณ5รูปวัดใกล้ๆกันก็จะไม่มากนะก็อยู่ประมาณนี้ มาติดกับสถานการณ์ของโควิดด้วยทำให้การบวชเลยทำให้ ยากขึ้น แต่พุทธเจ้าท่านบอกว่าศาสนาจะมั่นคงได้ต้องอาศัยพุทธบริษัททั้ง4คือภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแต่ภิกษุณีในประเทศไทยไม่มี ช่วยกันเป็นเสา ค้ำจุนพุทธศาสนา มาภาพเห็นคุณโยมได้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ตั้งโปรแกรมการมา ทำบุญมีการไหว้พระสวดมนต์มีการเจริญสติ มีการเจริญกรรมฐาน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก หลายคณะส่วนใหญ่มาก็จะมาลักษณะของการทำบุญจะเป็นส่วนใหญ่แต่จะไม่มีการไหว้พระอะไรมากไม่มีการนั่งสมาธิ ก็จะใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเพื่อจะได้เดินทางต่อ แต่นี้ต้องขออนุโมทนาว่าญาติโยมเป็นคนที่มีความมั่นคง ในพระพุทธศาสนา มาสวดมนต์ไหว้พระเสียงดังดี นะเสียงดังกังวาน เพราะฉะนั้นการวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ได้มาร่วมกันไหว้พระนะไหว้พระในถ้ำ ซึ่งพระพุทธไสยญาติองค์ที่อยู่ด้านหน้าของคุณโยมเป็นพระพุทธไสยญาติที่มีความเก่าแก่ที่สุด ในจังหวัดพังงา เป็นพระพุทธรูปที่มีความเก่าแก่ที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดพังงา สร้างโดยอดีตเจ้าเมืองตะกั่วทุ่ง สร้างเมื่อปีน่าจะประมาณก่อนพ.ศ. 2400 นิดๆแต่ได้มาสำเร็จลงประมาณปีพ.ศ. 2400 พ. 2401 เริ่มมีการสมโภชอาราม ในวันขึ้น15ค่ำเดือน5วันขึ้น15ค่ำเดือน5ของทุกๆปีก็จะเป็นงานสมโภชอาราม ก็คือในถ้ำที่คุณโยมเห็นเนี่ยข้างบนเนี่ยจะมี ถ้วยชามสังคโลกที่เอามาประดับตกแต่ง บนผนังถ้ำด้วย การเวลาผ่านไปทำให้บางอันบางชิ้นได้ชำรุดมีการตกลงมาหรือในสมัยก่อนไฟฟ้าไม่มี มีคนเข้ามาขโมยก็มีเขาบอกว่าเป็นของล้ำค่าด้านบน เจ้าเมืองเป็นผู้ตกแต่งทั้งหมดในอารามทั้งหมด เดิมเมื่อก่อนก็เป็นวัดแต่เป็นวัดที่ยังไม่สมบูรณ์เจ้าเมืองตะกั่วทุ่งเลยเข้ามาทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งหมด ให้เป็นอารามที่ดูงดงามยิ่งขึ้น และที่นี่นี่ถือเป็นอีกที่หนึ่งที่มีความสำคัญของระดับประเทศ ในปี 2433 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เสด็จประพาส น่าจะมาทางแหลมมาลายูหรือเปล่ามาไม่แน่ใจแต่ในปี 2433 พระองค์ท่านเสด็จมาที่วัดสวนคูหา แล้วได้มาลงรอยจารึกพระปรมาภิไธย จปร. ไว้ที่ด้านบนบริเวณถ้ำแจ้ง เป็นรอยที่หนึ่ง หลังจากนั้นบูรพมหากษัตริย์ได้เสด็จมา ที่นี่อีกหลายพระองค์ ในปี 2502 ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็ได้เสด็จมาที่นี่ ช่วงเดือนมีนา 2502 แล้วก็มาลงรอยจารึกไว้ที่นี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า มีโอกาสหรือใครที่ว่านั้นต้องขึ้นไปชม อาตมาภาพได้ฟังจาก คำจากบอกเล่าของท่าน เคยเป็น หัวหน้าของสวนศิลปากรที่ 15อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตท่านบอกว่า ท่านไปมาทุกที่ในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนที่มีรอยจารึกมากเท่าที่นี่ ถือว่าที่นี่เป็นบุญอย่างหนึ่งที่พระมหากษัตริย์ท่านได้เสด็จมา เพราะฉะนั้นวันนี้คุณโยมมา ไหว้พระ มาสวดมนต์ มาถือว่ามาให้กำลังใจ อาตมาภาพอยู่ที่นี่เห็นคุณโยมไหว้พระสวดมนต์นี่มีความสุข มากกว่าที่ เป็นการต้องบริจาคเงินจำนวนเยอะๆแต่การได้มาไหว้พระสวดมนต์เนี่ยถือว่าเราได้ทำหน้าที่ในทางพุทธศาสนา ช่วยกัน มาภาพพยายามบอกว่าให้เราช่วยกัน ชาวพุทธต้องรักกัน ศาสนาพุทธถึงจะคงอยู่ได้ แล้วก็การศึกษาธรรมะนี่ โยมอย่าให้แต่พระศึกษาอย่างเดียว ญาติโยมก็ต้องศึกษาธรรมะด้วยพระกับญาติโยมต้องไปด้วยกันมีอยู่ครั้งหนึ่งภาพเคยได้ยินอยู่ประโยคหนึ่งบอกว่าถ้าอยากรู้ธรรมะให้ถามโยมแต่ถ้าหากว่าอยากรู้คอมพิวเตอร์ให้ถามพระ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งมาก แต่ว่าวันนี้มาภาพเชื่อว่าทุกท่านที่มาที่นี่นี้
จบธรรมเอกเจ้าค่ะ
นักธรรมเอกธรรมศึกษาชั้นเอกในส่วนอภิธรรมมีใครท่านให้เรียนบ้างไหมอภิธรรม หรือว่าเรียนบาลีศึกษามีบ้างไหม
ยังไม่ได้เรียน
มันไม่เป็นไร จบธรรมศึกษาชั้นเอกเรียนต่อ ศึกษาพุทธพจน์ในพุทธศาสนาเพื่อช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนา นะต้องขออนุโมทนาด้วยนะ ขออนุโมทนาจริงๆวันนี้
อาจารย์ข้างบนคืออะไรคะ
ด้านบนที่คุณโยมเห็นอยู่ก็คือปฐมเจ้าวาดรูปที่หนึ่ง ท่านนี่นามประวัตินะตามประวัติว่าเป็นพระธุดงค์มาจากภาคกลาง ธุดงค์มายังบริเวณนี้แล้วได้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความร่มรื่น มีถ้ำมีป่าเนื่องจากท่านเป็นพระธุดงค์ก็เลยอาศัยที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้สร้างอารามเกิดญาติโยมศรัทธาสร้างขึ้นมาเป็นอาราม แล้วหลังจากนั้นท่านก็ได้มรณภาพที่นี่ถือว่าเป็นประถมเจ้าวาดรูปที่หนึ่ง ชื่อเดิมจริงๆไม่มีใครทราบเพราะว่าตามประวัติบอกว่าวัดนี้สร้างมาประมาณ 2,300 กว่า เลยไม่มีใครทราบว่าชื่อจริงของท่านอะไรแต่ว่าอดีตเจ้าวาดก็คือพระเดชพระคุณอาจารย์พระครูวินัยสารนิเทศซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอตะกั่วทุ่งท่านได้ถวายชื่อถวายสมัญญานามว่าพ่อท่านเจ้าถ้ำ เป็นสิ่งที่เราชาววัดสวนคูหา ทุกคนทุกท่าน เวลา มากราบมาไหว้ก็จะมาขอพร ขออธิษฐานบอกว่าทุกเรื่อง <laughs> ทุกเรื่องก็มาขอท่านบางท่านก็ได้รับผล นะได้รับผลที่ได้ขอเพราะฉะนั้นมีญาติโยมก็มีเวลาก็ขึ้นไปขอพรท่านด้วย นะถือว่าเป็นรูปแรก เป็นปฐมเจ้าวาดเลยทำสถานที่ประดิษฐานไว้ด้านบน ประดิษฐานไว้ด้านบน บริเวณตรงนี้เราเรียกว่าถ้ำใหญ่ หรือว่าถ้ำพระก็ได้จะมีอยู่3ถ้ำด้วยกันนะใกล้ๆกันก็คือถ้ำใหญ่ถ้ำพระแล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นถ้ำแจ้ง ถัดออกไปก็จะเป็นถ้ำมืดก็จะมี3ถ้ำ ซึ่งในแต่ละวันถ้าเป็นช่วงปกติถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาชมโบราณสถาน มาชมโบราณสถานแล้วก็มา ให้อาหารลิงที่นี่ก็จะมีลิงบ้าง เพราะฉะนั้นภาพก็ นะขอถือว่าเป็นการพบปะพูดคุยแล้วกันนะกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายในท้ายที่สุดนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจของพระพุทธไสยญาติอำนาจของพ่อท่านเจ้าถ้ำพ่อท่านเจ้าเณรตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดสุวรรณคูหาขอจงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นภรวะเป็นปัจจัย อำนวยอวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านในที่นี้จงมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยความชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสเจตนารมณ์ขึ้นชื่อว่าภัย ขออย่าได้มีขึ้นชื่อว่าธรรมขอให้ธรรมนั้นได้ตามรักษาท่านไปทุกภพ ทุกชาติตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
จากวัดถ้ำสุวรรณคูหา เราก็จะไปลงเรือหางยาวล่องชมสภาพป่าชายเลนป่าโกงกางซึ่งเป็นธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์และความสวยงามอยู่มากเลยล่ะค่ะ และจะขอปิดกิจกรรมวันนี้ด้วยภาพบรรยากาศธรรมชาติป่าชายเลนของจังหวัดพังงานะคะ พรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามกิจกรรมการสัญจรกันต่อนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะได้เวลาที่จะมาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ในวันนี้นะคะเป็นหนึ่งมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนในเรื่องของไตรลักษณ์มาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกันดังนี้ค่ะ ไตรลักษณ์ ลักษณะสามประการแห่งสังขารธรรมทั้งหลาย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซานเซียง ซานเซียง ซึ่งประกอบไปด้วย อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อูฉัง อูฉัง ทุกขตา ความเป็นทุกข์ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ขู่ ขู่ และอนัตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เฟยหวอ เฟยหวอ มาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ ไตรลักษณ์ ลักษณะสามประการแห่งสังขารธรรมทั้งหลาย ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซานเซียง ซานเซียง ซึ่งประกอบไปด้วย อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า อูฉัง อูฉัง ทุกขตา ความเป็นทุกข์ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ขู่ ขู่ และอนัตตา ความเป็นของไม่ใช่ตน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า เฟยหวอ เฟยหวอ นั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากจะให้ทางรายการได้นำมาแบ่งปันกัน ก็สามารถสื่อสารกันเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีสาระดีๆที่ไม่อยากให้พลาดมาฝากกันเช่นเคยมาพบกันให้ได้นะคะที่นี่เวลาเดิม
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ